น้องคาฟิลมาอีกแล้ว รถอะไรวะ เฮ้ย จอดก่อนจอดก่อน
เฮ้ย
รถอะไรอะ โหดอีกแล้ว
แม่รถสวยเปล่า
สวยมาก
รถสวยอีกแล้วอ่ะแต่ยังไม่มีคนพาไปขี่รถเล่นเลยอ่ะ
อะไรวะคนขี่ก็สวยทำไมไม่มีคนขี่พาไป
ใช่ไหมแม่โหเหงาอยู่บ้านเนี่ยไม่มีหนุ่มมาพาไปขี่รถเล่นเลย
เอออยู่คนเดียวเหงาจัง
ต้องสงสัยต้องหาหนุ่มๆมาซื้อรถแล้วพากาฟิลไปแล้วใช่ป่ะแม่
ใช่ใช่ต้องอย่างนั้นแหละ
จัดไปเลยคันนี้สวยๆซื้อคันนี้แถมกาฟิลไปนั่งด้วย <laughs> มั้ง <laughs> สวัสดีค่ะอยู่กับกาฟิล Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว เอา bobber black มาให้เพื่อนเพื่อนอีกแล้วดู รถร้านนี้มีแต่สวยๆนะเพื่อนๆ ดิสหน้าคู่ กาดหม้อน้ำโอ้โห สีดำยังดุดันอ่ะเพื่อนๆคันนี้เป็น bobber black ปี 2018 นะเพื่อนๆ และยิ่งไปกว่านั้น ไมล์วิ่งแค่ 2,000 โลนะคะ ไมล์แท้นะเพื่อนๆ 2,000 โลเท่านั้นเพื่อนๆ โอ้โห จะไปหาที่ไหนได้อีกแล้วเนี่ย หน้าหนาวนี้ต้องจัดอีกแล้ว สวยเนาะพี่โจ
สวยมาก
bobber black ยังไงมันก็สวยอยู่แล้วอะแต่ท่อนี้เนี่ยเป็นท่อเดิม
เอ
แต่ว่าแค่เมื่อกี้ขี่มาท่อเดิมก็เสียงดีแล้วนะ เนี่ยง่ายๆสบายๆนะ แก้วไปทำท่อเพิ่มนิดหน่อยเนาะพี่โจว่าสวยไหม
สวยดิ
เป็นใครเขาก็อยากได้หาขี่หน้าหนาวเนาะช่วงเนี้ยเนาะอากาศดีด้วย
อืม ใช่
แล้วเราร้านเราเพิ่งเอาเข้ามาอีกมีคันเดียว bobber black ตอนนี้นะเพื่อนๆใครสนใจนะคันนี้เปิดให้เพียงราคาแค่ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆซื้อในราคานี้แล้วกาฟิลเดี๋ยวไปนั่งด้วยเสริมบอกให้ด้วยนะเพื่อนๆใครสนใจโทร 0926684201 หรือทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว